สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบระหว่างเจ้ามือถือราคาหลัก ห้าพัน กับมือถือราคาหลัก สี่หมื่น ครับ เกือบเกือบแปดเท่าของกันเลยนะครับผมวันนี้พี่จะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานตัวเจ้า Tecno pova ห้า Pro มือถืองบไม่เกิน ห้าพัน หกพัน ครับ กับตัวอีกตัวคือรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปของ Samsung ในปี สองพันสาม ครับ ก็คือตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra กับเรทราคาประมาณ สี่หมื่น ครับ พี่จะขอรีวิวว่า เฮ้ย ในการใช้งานมันจะแตกต่างกันมากเพียงใดครับ งดดราม่านะว่าเอามือถือราคาแตกต่างกันเกือบ แปด เท่าอ่ะ มารีวิวนะครับ วันนี้พี่มาทำให้ดูว่าราคามันแตกต่างกัน แล้ว feeling ในการใช้งานมันจะเป็นไงบ้าง ส่วนตัวทั้งสองนี้เป็นเครื่องพีเองครับ ในการที่ซื้อมาใช้งานเองนะครับผม นี่ให้ดูเลยว่าหน้าจอครับ ทั้งคู่บอกเลยว่ามีความแตกต่างกันอย่างมากครับ แต่ผมว่าตัวราคาหลัก ห้าพัน หกพัน ตัว Tecno pova ก็ทำหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ กับ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันทั้งคู่นะครับผม หน้าจอคือใช้ refresh เหมือนกัน แต่ feeling ยังไงก็ไม่สู้ตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra อยู่แล้ว แต่ในราคาหลัก ห้าพัน หกพัน ตัวความ smooth ครับให้ดู เห็นไหมครับว่าตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra ในการ smooth อ่ะ ก็มีความ smooth ที่ใกล้เคียงกันนะครับผม กับตัว Tecno pova ห้า Pro เรียกง่ายๆเนาะ ห้า Pro กับตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับผม นี่เห็นไหม ให้ดู feeling ครับ ให้ดู feeling คือมัน feeling มันดีนะ เฮ้ย หน้าจอผม หน้าจอตัวนี้คือหน้าจอ หกจุดแปด ตัวนี้ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เอาตรงนะ มีความใกล้เคียงกันมากครับ ในเรื่องหน้าจอนะครับผมและแต่สีสันยังไงก็ไม่สู้ Samsung อยู่แล้วครับ เพราะว่าใช้ตัว Super AMOLED หรือว่าจอ AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้ใช้ตัวหน้าจอที่เป็นธรรมดา แต่เป็น Full เอช ดี Plus แต่ก็ถือว่าคุณภาพไม่ได้ไก่กาเลยครับผม ในการสู้แสงถือว่าเพียงพอทั้งคู่นะครับผม ในการใช้งานนะครับ นี่ครับ แต่ขอบจอครับ ถ้าเป็นเรื่องของความพรีเมียมครับ ตัวขอบจอครับผม ตัวที่เป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra จะเป็นตัวโค้งมนนะครับ ในส่วนตัวนี้จะมีความจอที่ไม่ใช่โค้งมนแบนๆ แต่เรื่องจริงนะ ใช้งานง่ายก็คือตัว S เอส ยี่สิบสาม Ultra ไม่ได้ใช้งานง่ายนะครับผมก็คือตัว ห้า Pro เนี่ยรู้สึกว่ามันมันเข้ารูปมือดีครับ พี่ชอบจอที่มันไม่ใช่จอโค้งมนเท่าไหร่ครับ แต่ feeling ของจอโค้งมนมันจะดีหนึ่งคือการปัดไปบริเวณด้านข้างมันจะนุ่มแล้วมันก็สบายมือมากครับในการใช้งานครับ ในเรื่องในเรื่องของสีสันของภาพนะครับ ก็จะ skin tone ยังไงตัวที่พี่บอกนั่นแหละเปิด YouTube อย่างเงี้ย ตัวสีสันของภาพอะตัว เอ ยี่สิบสาม Ultra มันทำของมันได้โคตรดีมากอยู่แล้วครับ ในการใช้งานเพราะว่าจอของมันก็สุดยอดจริงๆ นี่ให้ดู ปึ๊บ นี่ครับ พี่จะเปิดสีสันของภาพให้ดูนะครับ กดเข้าไปปึ๊บปึ๊บ เห็นครับผมว่าสีดำครับ มันดำสนิทมาก ซัมซุงนี่แบบ แบบเป็นจอที่แบบสุดยอดอยู่แล้วครับผม นี่ เห็นไหมว่าสีดำครับผม มันดำสนิท ดำแบบ ดำแบบสนิทมากอะ่ะ เพราะว่ามันใช้ตัว Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ ครับ ดูครับ แต่เอาจริงนะ มันก็สวยงามทั้งคู่นะครับ แต่ความมืดสนิทยังไงตัว Samsung อะทำได้ดีเห็นไหม เห็นขอบจอด้านบนไหมครับ มันเอาเสียงสีขาวช่วยเพราะว่ามันเป็นจอแบบ แอล อี ดี หรือว่า ไอ พี เอส ประมาณนี้ครับ มันอาจจะทำแบบสีดำไม่สนิทเหมือนกับจอ Dynamic AMOLED นะครับผม นี่ นี่ครับ ให้ดูเรื่องจอภาพนะครับผม นี่ แต่ราคา ห้าพัน หกพัน นะสำหรับพี่อ่ะ ก็ถือว่าตัว ห้า Pro นี่โคตรคุ้มของโคตรคุ้มอ่ะในการใช้งานครับ ถือว่าเพียงพอครับ ให้ดูอีกครั้ง นี่ครับ ปึ๊บ มาดูครับผมในการปรับ อันนี้ปรับได้สูงสุดก็คือตัว สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับผม นี่ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra ในส่วนของตัว ห้า Pro นะครับผมก็ สอง เค สามสิบ เฟรม ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับผม นี่ปรับให้ดูเลย ปึ๊บ นี่ครับ ให้ดูครับผม ดูว่าสีสันจะเป็นไงบ้าง นี่ นี่ครับ เห็นไหม มันก็สวยงามนะครับผม คือ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะมันสวยอยู่แล้วแหละ แต่ตัวนี้ก็ทำภาพมาอย่างแบบสมบูรณ์แบบขยายครับผมขยาย นี่เห็นไหมขยายเต็มจอ ดูครับภาพขยายเต็มจอจะเป็นแบบไหน สวยงามครับบอกเลย นี่ให้ดู นี่ครับ ก็ถือว่าเรื่องสีภาพนี้ก็ตามงบครับ ถ้างบจำกัดผมว่าตัว ห้า Pro เนี่ยทำงานได้อย่างดีมากอยู่แล้วครับผม มาดูครับผมว่าเรื่องเสียงแตกต่างกันไหมครับ เดี๋ยวพี่ขอเปิดเพลงเลยนะครับผม ตัวลำโพงสองตัว สองตัวเหมือนกันครับผม ลำโพงไม่รู้ว่าเสียง อันนี้เป็นลำโพงแบบ ดี ที เอส นะผม สองตัวนะ นี่ครับ มาดู
Go. I never answer to no, man, I still go.
ดู เสียงดีมาก
Go, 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 go,
อันนี้ตัวห้า
go,
Pro นะครับ
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb.
มาดูตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra ครับ
Go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway Is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity.
ห้า Pro ครับ
I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want.
เอ ยี่สิบสาม Ultra ครับ
But I just like
เห็นไหมครับว่าเสียงมิติของเสียง E ยี่สิบสาม Ultra มิติของเสียงคือดีมากครับ ในการใช้งานอยู่แล้วครับผมมันเสียงเบสเสียงกลาง E ยี่สิบสาม Ultra ได้ทำดีครับ แต่ตัวนี้มันทำโคตรดีในเรทราคาของมันเลยครับผม ห้าพัน หกพัน ตัว ห้า Pro ถือว่าเสียงคือดีมาก ขอยอมเลยว่าลำโพงคือเสียงดีจริงครับ มาดูครับผมเรื่อง body ว่าเป็นไงบ้างครับผมด้านข้างก็จะแบบนี้เลย ตัวพรีเมียมก็ยังไงตัว เอ ยี่สิบสาม มีความพรีเมียมความหรูหราที่มากกว่านะครับผมนี่ครับแต่ด้านหลังครับผมบอกเลยว่า เอ ยี่สิบสาม Ultra น่ะมันก็ออกแบบแบบเดิมๆของมันนะไม่ได้แตกต่าง ยี่สิบสอง Ultra ยี่สิบสาม Ultra ยี่สิบสี่ Ultra ก็เหมือนกันครับผมไม่ได้แตกต่างกันเลยฝาหลังครับผมดังนั้นการดีไซน์ครับผมผมชอบมีไฟ อาร์ จี บี อ่ะ ยี่สิบสาม Ultra ไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับยังไงผมอ่ะชอบ body ของเจ้าตัว ตัวนี้อ่ะรู้สึกว่าเป็น body แบบมันใช้เทคโนโลยีในการแบบออกแบบมาสักนิดนึงของมันอยู่ครับผมในการออกแบบอ่ะถือว่าฝาหลังอ่ะด้านด้านหลังอ่ะมีความสวยงามมากกว่าตัวที่เป็นของ เอ ยี่สิบสาม Ultra นี่ความความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่าชอบฝาหลังครับผมมันมันเท่ดีอ่ะเวลาใส่เคสอันนี้อันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะครับงดดราม่านะอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับผมดูครับ ดูไฟครับผมดูไฟเห็นไหมมันสวยครับมันเป็นไฟ อาร์ จี บี ปรับได้อ่ะดูแบบชอบอ่ะคือ work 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 นี่ดูไฟสวยแล้วก็ผมฝาด้านหลังครับผมด้านหลังอ่ะถ้ามีความ feeling ที่สัมผัสแล้วติดมือแบบไม่เป็นรอยนิ้วมือดีอ่ะ เอ ยี่สิบสาม Ultra จะทำได้ดีกว่านะครับตัวนี้จับปั๊บก็ติดรอยนิ้วมือเลยครับผมนี่ feeling ก็ปรับได้เหมือนกันนะผมใกล้เคียงกัน refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับผมเล่นเกมอ่ะพูดเรื่องเกมครับตัวนี้ก็ปรับกลางๆต่ำๆปรับสูงสุด Helio ตัวตัวนี้ผมใช้ตัว Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นะครับผมกับ ซี พี ยู ของ MediaTek อ่ะก็ถือว่าสบายครับผมเล่นเกม อาร์ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรมก็ถือว่าลื่น แต่ตัว Snapdragon แปด Gen สอง ตัวนี้ก็บอกตรงว่าทุกเกมครับ อาร์ วี อ่ะปรับลื่นกับตัว ห้า Pro แน่นอนครับ อาร์ วี กับ Chip Impact Free Fire Map แล้วก็ตัวที่เป็น พับจี Mobile ตัวนี้ครับผมตัวจบตัวครบโคตรลื่นลื่นหัวแตกมาเล่นเกมครับแต่ถ้าตัวนี้ผมปรับก็ปรับได้ปรับได้สูงสุดสบายครับแต่อาจจะการทัชการกดไม่สู้ตัว เอ ยี่สิบสาม Ultra เข้าใจครับผมราคาสำหรับพี่อ่ะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยแหละในการใช้งานครับผมบอกเลยว่ามันคุ้มจริง คุ้มมากๆสำหรับพี่ที่ใช้งานมานะครับผม เล่น TikTok เล่น Facebook ถ้าความลื่นไหลก็ เอส ยี่สิบสาม Ultra แต่ถ้าเราใช้งานไม่อะไรมากมายตัว ห้า Pro ก็ถือว่าลื่นไหลของมันโคตรๆอยู่แล้วครับผมในการใช้งานครับ มาดูเรื่องกล้องนะ กล้องนะครับผมกล้องหลังอันนี้ สองร้อยล้านพิกเซล ตัวนี้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลผมในการถ่ายเดี๋ยวพี่จะขอเข้าตัวกล้องเลยครับผม นี่กล้องหน้าก็ทั้งคู่ก็ผมว่ากล้องหน้าก็ถือว่าไม่ได้แบบมีอะไรแบบว้าวครับผมแต่ Samsung อ่ะมันทำกล้องหน้าของมันได้ดีอยู่แล้วแหละในการใช้งานครับ กล้องหน้าของตัว ห้า Pro ก็คือใช้ตัว สิบหก ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะครับ เดี๋ยวเข้าตัวเมนูกล้องกันนะครับผมตอนนี้นี่ครับ หาเมนูกล้องอยู่ปึ๊บครับปึ๊บนี่ครับมาดูกล้องครับผม นี่นี่ครับก็ตัวกล้องนะครับผม นี้ปรับได้ ปรับได้ ห้าสิบ สองร้อย ล้าน แล้วก็ สิบสอง ล้าน นี่ครับ Ultra Wide มีนะครับ normal แล้วก็เลนส์ซูม ยังไงตัว Samsung ก็มีเลนส์ที่เยอะอยู่แล้วครับผม ในเรื่องการถ่ายภาพอะ Samsung ก็ skin tone แล้วแต่คนชอบครับ ส่วนตัวก็ก็ใช้ได้ทั้งสองอะมีความมิติของภาพที่โอเคทั้งสองเอาตรงๆ แต่ เอ ยี่สิบสาม Ultra มันคุณภาพดีอยู่แล้วครับ อันนี้พีล้างเครื่องมาใหม่นะครับผม มองต่างครับ นี่มองต่างเห็นไหม ก็เยอะ เยอะบอกตรง คือมันเป็นราคามือถือ ห้าพัน หกพัน ที่คุ้ม และมีเมนูต่างๆเหมือนกับตัว เอ ยี่สิบสาม Ultra เลยอ่ะ โห เจ๋งอยู่นะเนี่ย นี่ครับ มี slow motion มีพาโนรามานะครับ มีหมดต่างๆ โหมดกลางคืนก็มีเหมือนโหมดมีอาชีพ โห มันมีหมดเลย single take ก็แบบวิดีโอคู่ โอ้ ใกล้เคียงกันเลยครับผมในการที่ใช้งานนะครับผม ก็ถือว่าเพียงพอครับผม นี่ที่มืดก็มี Samsung ก็มีนะครับผม แล้วพี่ขอปรับไปโหมด normal เลยครับ เอ ไอ Cam ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ สวยงามครับผมทั้งคู่ แต่มิติของภาพยังไงตัว เอ สาม Ultra จะมีมิติของภาพที่มากกว่านะครับ ย้ำอีกครั้งว่างดดราม่านะครับผม เพราะว่าเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆดูกล้องหน้านะครับผม อันนี้กล้องหน้า เห็นไหมครับผม กล้องหน้าของ Samsung จะมีความเนียนและความมิติของภาพที่ชัดลึก แล้วก็ความแน่นของภาพมากกว่านะครับ อันนี้จะเป็นแบบแบนๆนะครับผมตัว ห้า Pro อ่ะ นี่ นี่ครับ ให้ดู เรื่องกล้องวิดีโอไม่ต้องพูดถึงครับ ตัว Samsung อ่ะทำกล้องวิดีโอได้อย่างดีสุดยอดของมันโคตรๆอยู่แล้วใน Android ครับ ไม่ขอเปรียบเทียบเรื่องกล้องแล้วกันครับ แต่ให้ดูแล้วกันว่าวิดีโอมันเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ครับสำหรับวิดีโอกันนี่ครับ เห็นไหมว่ามันมี โอ เอส ครับ ตัว เอ ยี่สิบสาม Ultra ทำให้ ภาพว่าผมมันความคมชัดเห็นไหมอันนี้ไม่ไม่ได้บันทึกครับ ให้ดูนะตอนนี้เห็นไหมครับว่าภาพมันมีความคมชัดที่มากกว่าอยู่แล้วครับผมเรื่องกล้องวิดีโอนี่หายห่วงครับผมวันนี้พี่เปรียบเทียบดูครับว่ามันเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า สอง ตัวนี้ในการใช้งานว่าเฮ้ยถ้าเราเปรียบเทียบดูว่าทั้ง สอง ตัวนี้มันเป็นไงก็ตามที่พี่บอกนั่นแหละก็มันก็แตกต่างกันเนาะเรื่องราคาครับผมแต่สเปคทั้งคู่ก็เพียงพอในการใช้งานสำหรับใครที่ไม่ใช้งานอะไรมาก ตัว ห้า Pro ก็ถือว่าเป็นราคาที่ หกพัน ที่ครบที่จบลำโพง สอง ตัวเล่นเกมดีมาก Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ แรม แรมแปดจิกกับแรมสิบสองจิกสำหรับพี่แรมแปดจิกก็ยังเพียงพอในการใช้งานส่วนเรื่องตอนนี้พี่ใช้ สองห้าหก ก็ถือว่าโหลดเกมอะไรต่างๆเพียงพอครับ ตัวกล้องก็ถือว่าดีหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าดี เอ ยี่สิบสาม Ultra ก็เป็นรุ่นท็อปที่ในปี สองพันสาม ก็ถือว่าหายห่วงครับ ตอนนี้ก็เปิดตัว เอ ยี่สิบสี่ Ultra แล้วใช้ตัว Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกับ Gen สองเท่าไหร่หรอกผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ